สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ <coughs> เราอยู่ที่อุดรธานีนะครับ ก็แม่นั่งอยู่ในรถเรียบร้อยนะครับ บ้านม่วงคอนสายนะครับ ก็ขับรถมาเป็นหลายปีแล้วแหละแต่ว่าไม่ได้ขับก็เลยอยากมาเรียนทดสอบ เพิ่มเติมพื้นฐานนะครับฟอร์ดรุ่นนี้ก็เป็น Highlander นะครับ ใครที่มีรถรุ่นนี้ก็ดูไว้นะครับ ตัวนี้จะมีกล้องด้วยแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้เครื่อง 2002 นะครับผม เรามาดูกัน ตอนนี้ผู้เรียนก็นั่งพร้อมอยู่ในรถเรียบร้อย ผมจะให้เริ่มใหม่หมดเลยได้แม่เด้อดับเครื่องยนต์เลย ดูรถตัวเองนะครับ ว่าจะทำโอเคถูกต้องไหมอย่าเพิ่งจับเกียร์นะ เอากุญแจออกมาก่อนครับกุญแจออกมาก่อนโอเค รุ่นนี้เอากุญแจออกง่ายนะครับฟอร์ดพวกอีซูพวกโตโยต้าพวก ฮอนด้าอะไรพวกเนี้ยมันจะออกกุญแจออกยากนะครับ เพราะฉะนั้นเรียนรู้กับรถตัวเองไว้จะดีนะครับ ออโต้นะครับ มันจะมีตัวบอกเกียร์อยู่นี้อยู่แล้วหน้าจอนะครับ แทบทุกรุ่นทุกคันเลยนะจำตรงนี้ไว้นะครับ
ค่ะ
คนที่ดูมือใหม่นะครับ เสียบกุญแจเข้าไปครับ บิดไปประมาณ1แก๊ก2แก๊ก ค่อยๆไปใจเย็นรอก่อนรอก่อนขั้นตอนนี้ต้องรอก่อนเมื่อกี้แม่จะบิดทะลุไปแล้วเดี๋ยวนี้ใช่ไหมถ้าเราบิดไปอีกครั้งหนึ่งรถจะติดเลยนะครับ ตอนนี้ให้รอตรงนี้ก่อน5วินาทีนะครับ ระบบแอร์เพิ่มเลยเริ่มเลย เสียบเข้าไปก็ประมาณ2แก๊กนะครับแก๊กที่3คือสตาร์ทแต่รอก่อนเด้อให้ไฟขึ้นก่อน นี่จังหวะนี้รอก่อนนะครับ 4-5 วินาที โอเคสตาร์ทได้เลยครับเนี่ย โอเคปล่อยเท้าได้เลยนะครับ ก็รถบางรุ่นต้องเหยียบเบรกสตาร์ทด้วยนะครับบางรุ่นไม่ต้องเหยียบ นะครับเขาจะตั้งระบบความปลอดภัยไว้ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้เรียนจะต้องไปศึกษาที่รถตัวเองด้วยนะครับส่วนคันนี้เมื่อกี้แม่ไม่เหยียบก็ได้นะ
ค่ะ
ไม่เหยียบก็ได้เพราะว่า รถออโต้มันจะไม่ให้สตาร์ทมั่วนะมันจะไม่ติด ไม่ต้องไปเชื่อคนอื่น เดี๋ยวลองดูก็ได้นะครับ ดับเครื่องยนต์ โอเค แม่เหยียบเบรกไว้ เหยียบเบรกไว้แล้วก็แม่เลื่อนตำแหน่งเกียร์มาที่ D เดินหน้า กดลากแล้วก็เลื่อน เหยียบเบรกไว้เหยียบลงไป อันนี้ในกรณีที่ออโต้นะครับมีการเข้าเกียร์ทิ้งไว้นะซึ่งผมไม่เคยสอนใครมาก่อนนี่เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่จะสอนให้ว่าเมื่อเราลืมเข้าเกียร์ทิ้งไว้เราจะมาสตาร์ทเครื่องแม่สตาร์ทหมุนสตาร์ทเลย หมุนไปเลย
หมุนไม่ได้ค่ะ
ติดไหม
ไม่ติด
ไม่ได้จำไว้นะครับว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่รถออโต้จะติดนะ มันจะติดได้เพราะว่าเกียร์อะไร P จอด
เกียร์พีจอด
นะครับมันจะต้องเป็น P จอดเท่านั้น แม่ไม่ต้องไปเหยียบคลัตช์เด้อคลัตช์ไม่มีเด้อ <laughs> ใช้เท้าขวาเท้าเดียวจำให้มั่นเท้าขวาเท้าเดียวสลับไปสลับมาเอาลองเหยียบเบรกมา เหยียบลงไปเลย เราก็ยกขึ้นมา เหยียบลงไปใหม่ ยกขึ้นมา โอเคเปลี่ยนความนั่นแหละโอเคเร่งเบาๆอะไรเงี้ยเล่นๆกับมันไปก่อนทำความคุ้นเคยเอาเหยียบเบรก เหยียบคันเร่ง อย่างเงี้ยแหละคือหลักการของมันเราไม่ต้องไปใช้เท้าซ้ายเข้ามาช่วยแต่อย่างใดเด้อหวังให้ดีเด้อเคสของเราเป็นเคสของเรา <laughs> ลืมเกียร์กระปุกไปเลยว่ามันต้องใช้สองเท้านี่เป็นเกียร์ออโต้เอาแม่เลื่อนตำแหน่ง P จอดครับกดหัวปลดล็อกด้วยเหยียบเบรกลงไปด้วย ถ้าเราทำถูกเห็นไหมมันจะเลื่อนง่ายเมื่อกี้ระบบไฟไม่เปิดมันจะทำให้เราเข้าเกียร์ไม่ได้ซึ่งมีระบบเยอะมากมีรายละเอียดแม่จำไม่ได้แม่ดูวิดีโอเอาเด้อ
ค่ะ ค่ะ
เอาละตอนนี้ เครื่องเสียงดังอยู่ไม่เป็นไรเบรกเหยียบเบรกไว้เด้อ ปล่อยเบรกครับทีนี้เรามาดูว่าเราไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับวางเท้าที่พื้นนะกดสตาร์ทได้เลยแม่หมุนสตาร์ท ติดไหม
ติดค่ะ
ติดแสดงว่าไม่ต้องเหยียบเบรกก็ได้ นะในรุ่นของเรานะครับในรุ่นของเราในรุ่นอื่นอาจจะเหยียบเพราะฉะนั้นไปพิจารณาเอาเองรถของใครของมันนะครับ ตรงนี้จะมีตัวที่เราดึงไว้ก็คือเบรกมือแดงๆนะครับเห็นแม่ปะแม่เห็นไหม
ค่ะ
มีในรถทุกรุ่นนะครับถ้าเราปลดลงแม่ปลดลง ยากไหมปลดยากไหม
ยากค่ะ
ยากเพราะว่าดึงขึ้นสูงวิธีแก้ไขดึงขึ้นด้วยกดลงด้วยครับดึงขึ้นด้วยกดลงด้วย จำไว้มัน เบรกเหยียบเบรกไว้ไม่ต้องตกใจมันไหลแค่ชั่วขณะแต่มันก็จะไม่ไปอีกละเพราะว่าพีมันล็อกเกียร์ไว้อยู่นะครับแม่ไม่ต้องไปตกใจ เอาดึงเบรกมืออีกทีนึงเพื่อความคุ้นเคยกับรถ
ตอนดึงคืนนี้ก็ได้กดป่ะจ้ะ
ไม่ต้องกดดีกว่าเอาลงใหม่เอาลงใหม่ ดึงขึ้นเลยครับไม่ต้องกด มันจะได้ยินเสียงอย่างนี้ใช้งานได้จริงนะครับเอาลงแม่ไปเนี่ย
อืม
เอาลงนี่หมายถึงแม่พร้อมที่จะไปแล้วนะครับแม่พร้อมที่จะออกตัวแล้วพร้อมที่จะเรียนรู้เรื่องเกียร์เรื่องอะไรต่อไปนะครับตอนนี้เอาขึ้นก่อนเดี๋ยวเราอธิบายอันอื่นต่อนะครับ
พร้อมที่จะออกตัว
ปล่อยเท้าได้เลยนะครับตอนนี้ปล่อยเท้าสมมุติว่ายังไม่ได้ไปไหนเราก็มาดูเรื่องการนั่งนะครับการปรับเบาะให้มันพอดีกับตัวเรานะครับ อย่าให้นอนเกินไปนะครับก็ให้มันสบายนะครับให้นั่งแล้วสบาย เท้านะครับก็ดูว่าระยะ เท้าไม่ตั้งเกินไปนะครับไม่ยาวเกินไปนะครับประมาณนั้นการจับพวงมาลัยนะครับลองจับดู พวงมาลัยตรงไหม
ไม่ตรง
เอียงไปทางซ้ายดึงมาทางขวานะครับประมาณนี้ จำไว้นะครับประมาณนี้มันจะ ยี่ห้อฟอร์ดอยู่ตรงกลางถ้ามันเป็นอย่างอื่นแม่ลองหมุนดูเอียงดูเอียงขวาหรือซ้ายก็ได้ตรงไหม
ไม่ตรง
มีการใช้งานไปทางขวาเวลาคืนก็ต้องคืนทางซ้าย ประมาณนั้นนะครับนี่เป็นขั้นตอนแรกๆนะครับ ลองแม่ลองเปิดไฟเลี้ยวขวาเคาะลง มาอย่าง
มาค่ะ
มันจะเตือนบอกอย่างนี้นะครับเขียวๆอย่างนี้นะ ในรถบางรุ่นรุ่นฟอร์ดนะครับจะเปิดทางนู้นนะครับแต่ของเราอยู่ฝั่งนี้นะไม่ต้องสับสน
ค่ะ
ปิดครับ ซ้าย ปิดครับ ไฟเลี้ยวขวา หมุนพวงมาลัยด้านขวาหนึ่งรอบแม่ โอเค นี่คือหนึ่งรอบฟอร์ดจะมาตรงที่เดิมจำไว้ แล้วเวลาคืนล่ะ คืนซ้าย
เป็นหนึ่งซ้ายหนึ่งรอบ
นั่นไงเห็นไหมระบบไฟปิดไหม
ปิด
ปิดอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องตามไปปิดนะครับ ยกเว้นการเปลี่ยนเลนนิดหน่อย เราต้องตามไปปิดเองนะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้าย หมุนพวงมาลัยฝึกหมุนหนึ่งรอบด้านซ้ายตามที่เราเปิดไฟไว้ แม่หมุนกลับคืนหนึ่งรอบเท่ากัน ไฟปิดไหมแม่
ปิด
แสดงว่าพวงมาลัยตรงไหม
ตรง
ตรงนะครับ หลักการสังเกตมันอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววิธีอีกวิธีหนึ่งเดี๋ยวเรียนรู้ไปเดี๋ยวก็ อันนี้เป็นหลักสูตรที่ไม่ค่อยได้ถ่ายทำให้ใครดูทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวมันจะลืมเดี๋ยวมันจะเยอะไปหาว่าผมพูดเยอะ แต่ผมก็อยากจะพูดให้นักเรียนเข้าใจนะครับ แต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ ระบบเกียร์แม่จำ3เกียร์ไว้หลักๆ ที่ต้องใช้วันนี้นะครับ เกียร์ P
ที่จอด
จอด R
ถอยหลัง
D เดิน
ดีเดินหน้า
D เดินหน้า R ถอยหลัง P จอดแม่จะไล่ไปยังไงก็แล้วแต่อย่าให้มันลืม P จอด R ถอย D เดิน
ที่จอดดีเดินหน้าอาถอยหลัง
แม่จะไปไล่อะไรก็แล้วแต่อย่าลืมนะนี่ตรงนี้มันบอกว่าเราใช้เกียร์อะไรอยู่ เวลาเราเลื่อนเราก็จะรู้เองนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ต้องเลื่อนอะไรนะครับ การเปิดไฟของ Ford นะครับ มันจะต้องใช้การหมุนเอาเห็นไหมมันจะหมุนเอาอย่างนี้นะ สังเกตดูนะครับ มันจะแตกต่างจากรถรุ่นอื่น ๆ ที่มันต้องมาหมุนตรงนี้นะ เปิดไฟหน้ารถนะครับ
ไฟหน้ารถ
เปิดไฟหน้ารถ ประมาณนี้นะครับ
หมุนไปทางขวา
หมุนไปทางซ้าย
หมุนมาซ้าย
หมุนไปทางซ้ายนะครับ บิดกลับมา ก็คือ อันนี้มันน่าจะเป็นการเปิดตลอดนะครับ ไฟเปิดตลอด เดี๋ยวดูข้างหน้าก่อน ระบบไฟอย่างที่บอกไว้เมื่อกี้นะครับ A ก็อัตโนมัตินะครับ ก็คือว่ามันจะออกเอง ปกติมันจะปิดอยู่ที่ฝั่งนี้ ใช้การหมุนเอานะครับ มือใหม่หัดขับนะ ตัว O ก็คือว่าปิดนะครับ